ตอนที่สี่สิบสอง ข้อตกลง ตูมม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  หยุดรถ สาวทอมบอยตะโกนขึ้นเมื่อเธอได้ยินเสียงระเบิด ด้านหลังของเธอมีรถตู้และรถทัวร์ที่ได้รับการปรับแต่งจำนวนมากขับตามมาด้วย ด้านหน้ามีเสียงระเบิดส่งคนไปสอดแนมทีว่าเกิดอะไรขึ้น สาวทอมบอยกล่าว ลูกน้องจำนวนห้าคนได้เดินลงจากรถแล้ววิ่งไปดูทางข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเธอไปถึงพวกเธอก็พบกับฝูงซอมบี้มากมายนับไม่ถ้วนกำลังมุ่งหน้าไปยังทิศทางของเสียงจากทุกสารทิศ ทางด้านหน้าก็คือสะพานทางเชื่อมที่นำไปยังสุวรรณภูมิ พวกเธอแอบตามซอมบี้เหล่านั้นไปเหมือนกับเงา เมื่อไปถึงพวกเธอก็พบว่ารางรถไฟได้ถูกตัดขาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้พวกเธอพอคาดเดาได้แล้วว่าเสียงระเบิดเมื่อครู่ก็คือเสียงระเบิดที่ใช้ทำลายสะพานนั่นเอง พวกเขามีระเบิดที่รุนแรงขนาดนี้ด้วยเหรอ จะน่ากลัวเกินไปแล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งกล่าวขึ้นมา เรารีบกลับไปรายงานบอสกันก่อนดีกว่า ผู้หญิงอีกคนกล่าว จากนั้นพวกเธอก็พากันกลับไปรายงานที่สิ่งที่เกิดขึ้นให้กับผู้นำของพวกเธอฟัง พวกเขามีอาวุธที่สุดยอดอย่างระเบิดด้วยงั้นเหรอ มิน่าละทำไมฟางถึงได้แนะนำให้เราผูกมิตรกับเขาเอาไว้ ไม่เพียงแต่ผู้นำของฐานแข็งแกร่งเขายังมีบุคลากรที่ความรู้ในด้านต่างๆอยู่อีกด้วย สาวทอมบอยพึมพำ ใช้เส้นทางอื่นเราต้องไปถึงที่นั่นโดยเร็ว สาวทอมบอยกล่าว ค่ะ ครับบอส ลูกน้องของเธอกล่าวจากนั้นพวกเขาก็ใช้เส้นทางอื่นในการเดินทางเข้าไปยังสุวรรณภูมิ จุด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 ฟอรอสให้เจียวจินช่วยสอนวิธีใช้อาวุธการต่อสู้ระยะประชิดให้กับเขาเนื่องจากเขาเห็นว่าเธอสามารถทำทั้งสองอย่างได้อย่างเชี่ยวชาญอาวุธที่เขาชอบที่สุดก็คือดาบและตรีศูล ดาบนั้นเป็นอาวุธที่ใช้ง่ายเหมาะกับการต่อสู้ระยะประชิดมาก ส่วนตรีศูลนั้นมีอำนาจการทำลายรุนแรงกว่าดาบสามารถกวาดล้างศัตรูรอบตัวจำนวนมากได้อย่างง่ายดาย เจียวจินได้สาธิตวิธีการใช้อาวุธดาบและทวนให้กับฟอรอสดู ท่วงท่าการฟันแทงการเคลื่อนไหวของเธอล้วนไหลลื่นงดงามและน่าหลงไหล ราวกับว่าเธอเป็นเทพเซียนในหนังกำลังภายใน คุณพอจำการเคลื่อนไหวได้ไหม เจียวจินถามจำได้ชัดเจนเลย ฟอรอสกล่าว ไหนลองทำให้ฉันดูหน่อยสิเอาเป็นดาบก่อน เจียวจินกล่าว ฟอรอสพยักหน้าเขาเอาดาบออกมาจากนั้นก็หลับตาเพื่อนึกถึงการเคลื่อนไหวอันงดงามของเจียวจินจากนั้นเขาก็เริ่มขยับร่างกายตามภาพในความทรงจำของเขา พอเจียวจินเห็นว่าฟอรอสสามารถทำตามที่เขาพูดได้จริงๆ เธอก็ยิ้มออกมาด้วยความภูมิใจ ท่วงท่าที่เขาทำตามเธอนั้นล้วนแล้วแต่สมบูรณ์แบบราวกับว่าฟอรอสเคยเรียนมันมา เจียวจินบอกให้เขาฝึกมันทุกวันยามว่างห้ามขาด เพราะฟอรอสนั้นเพิ่งเริ่มฝึกมันเท่านั้นเองหากร่างกายของเขาจดจำมันได้และเคลื่อนไหวได้ตามธรรมชาติแล้วนั่นหมายความว่าเขาได้ฝึกมันสำเร็จแล้ว ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงฟอรอสยังคงฝึกการใช้อาวุธดาบและทวนอย่างต่อเนื่องเมื่อเขาเหนื่อยเขาก็จะเอาหนังสือความสามารถฟื้นฟูแบบใช้แล้วทิ้งออกมาใช้งานแล้วฝึกต่อขณะที่เขาฝึกอยู่ฟางก็เดินมาหาเขาแล้วกล่าว บอสของฉันมาถึงที่นี่แล้วเธอต้องการที่จะคุยกับนาย บอสของเธอฟอรอสกล่าวความสงสัยก็หัวหน้ากองกำลังกุหลาบหนามไงฟางกล่าวหมับฟอรอสเอามือกำที่คอของเธอเอาไว้แล้วถามอีกครั้ง ใครคือบอสของเธอนะฟางพลันตะลึงและหวาดกลัวหากฟอรอสต้องการฆ่าเธอเขาเพียงแค่ออกแรงเพิ่มอีกเล็กน้อยคอของเธอคงหักไปนานแล้ว ค่ะขออภัยค่ะบอสบอสของฉันก็คือคุณค่ะคุณฟอรอสฟางกล่าวด้วยความหวาดกลัวหากเธอพูดผิดเป็นครั้งที่สองฉันจะตัดลิ้นของเธอซะจำเอาไว้ตอนนี้เธอควรซื่อสัตย์กับใครฟอรอสกล่าวด้วยความเย็นชาค่ะเข้าใจแล้วค่ะบอสขอโทษสำหรับความโง่เง่าของฉันด้วย ฟางกล่าวเธอไม่กล้ามองตาของฟอรอสเพราะมันทำให้หวาดกลัวเป็นอย่างมากฟอรอสปล่อยมือจากคออันขาวเนียนของเธอจากนั้นก็กล่าวขึ้นมา พาฉันไปหาเธอค่ะฟางกล่าวจากนั้นเธอก็เดินนำหน้าของเขาด้วยความเรียบร้อยราวกับเด็กถูกพ่อแม่ตามกลับบ้านตอนอยู่ร้านเกมไม่นานเธอพาก็พาเขาเดินออกมาจากฐานแล้วพบว่ามีโต๊ะตัวหนึ่งตั้งเอาไว้กลางถนนมีสาวทอมบอยคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้อยู่ข้างโต๊ะนั่น ด้านหลังของสาวทอมบอยมีผู้หญิงสามคนยืนอยู่ด้านหลังพวกเขาไม่มีอาวุธติดตัวมาด้วยฟอรอสคิดว่าพวกเขาน่าจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสัญญาพันธมิตรฟอรอสเดินไปที่โต๊ะนั่นสาวทอมบอยและผู้หญิงอีกสามคนเห็นหน้าฟอรอสพวกเธอก็คิดในใจเป็นประโยคเดียวกัน ถัดเถื่อนโคตรเชิญนั่งเลยค่ะสาวทอมบอยกล่าวฟอรอสสงสัยมากว่าทำไมเธอต้องใช้คำว่าค่ะ ปกติแล้วทอมบอยต้องใช้คำว่าครับหรือฮับอะไรประมาณนั้น ฉันมีชื่อว่าจิ๋วเป็นหัวหน้ากองกำลังกุหลาบหนามไม่ทราบว่าคุณมีชื่อว่าอะไรเหรอค่ะ ผมชื่อฟอรอสผู้นำของฐานนี้ครับฟอรอสกล่าว จิ๋วรู้สึกคุ้นเคยกับเสียงของฟอรอสเป็นอย่างมากราวกับว่าเธอเคยพูดคุยกับเขามาก่อน เข้าประเด็นหลักเลยก็แล้วกันนะคะพวกเราต้องการเป็นพันธมิตรกับฐานของคุณค่ะจิ๋วกล่าว โอ้งั้นก็ดีเลยเรามาเริ่มพูดคุยกันเลยครับฟอรอสกล่าว ฉันมีข้อเรียกร้องเพียงสองข้อข้อแรกฉันอยากได้ที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกน้องของฉันข้อที่สองฉันต้องการฟางคืนหากคุณตกลงพวกเราจะเป็นพันธมิตรกันในทันทีจิ๋วกล่าวฟอรอสมองไปยังฟังด้วยสายตาที่ไม่พอใจเล็กน้อยอย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาต้องการก็คือผู้รอดชีวิตตราบที่ที่นี่มีคนอาศัยอยู่ครบ หนึ่งพัน คนเขาก็ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรอีกต่อไป ข้อแรกผมยอมรับแต่ผมมีข้อแม้นั่นก็คือผมจะเป็นคนเลือกสถานที่ให้กับคุณเองข้อที่สองผมตกลงฟางจะกลับไปอยู่ในกองกำลังของคุณอีกครั้งแต่เธอและคนในหน่วยของเธอจะต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจัดหาให้และคนที่เข้ามาในเขตของผมจะต้องทำตามกฎของผมหากใครฝ่าฝืนผมจะลงโทษโดยไม่มีการร้องขอไปยังคุณฟอรอสกล่าว พอจิ๋วได้ยินข้อแม้ของฟอรอสเธอก็พอรับได้ตราบใดที่ฟางเป็นคนของเธอกองกำลังของเธอก็จะไม่อ่อนแอลงกฎของฐานนั้นเป็นเหมือนกับเท้าของพวกเขาหากมีคนไม่ทำตามและไม่เคารพกฎมันก็เหมือนกับมีคนมาเหยียบเท้าหาเรื่องและแน่นอนว่าเธอเองก็ไม่ชอบคนทำตัวนอกกฎเกณฑ์เช่นเดียวกัน ฉันตกลงและยอมรับสิ่งที่คุณบอกมาทั้งหมดจิ๋วกล่าว อืมเอาละฟังความต้องการของผมบ้างผมต้องการคนธรรมดาที่ไม่ใช่นักสู้ของคุณจะเป็นชายหรือหญิงเด็กหรือคนชราก็ได้แต่เด็กและคนชราต้องมีอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนคนทั้งหมดเท่านั้นผมต้องการคนจำนวนสามร้อยคนเพื่อแลกกับคนในกองกำลังของคุณจำนวนสามร้อยคนกลับไปและผมต้องการให้พวกคุณช่วยสร้างกำแพงล้อมรอบสุวรรณภูมิช่วยผมผมยินดีที่จะเพิ่มพื้นที่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับกองกำลังของพวกคุณหากคุณส่งคนมาช่วยผมสร้างกำแพงฟอรอสกล่าว สาเหตุที่ฟอรอสส่งคนจำนวนสามร้อยคนคืนไปเพราะพวกเขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับเขาตั้งแต่แรกการที่จะเก็บคนที่ไม่ทำตามคำสั่งไว้มันก็เหมือนเก็บเสือโตเต็มวัยจากป่ามันไม่ทางทำให้เชื่องได้อย่างแน่นอนเก็บเอาไว้ก็เปลืองอาหารไม่มีประโยชน์กับเขาเลยแม้แต่นิดเดียวเขาเอาผู้รอดชีวิตที่ไม่มีทักษะและนายมาฝึกและซื้อใจพวกเขาด้วยความยุติธรรมและอาหารยังดีเสียกว่า จิ๋วตะลึงกับคำร้องขอของฟอรอสมากคนที่เขาได้จากเธอไปจำนวนสามร้อยคนนั้นเป็นนักสู้ฝีมือดีแต่เขากลับจะเอามาแลกกับผู้รอดชีวิตธรรมดาที่ไม่มีความสามารถอะไรเลยฟอรอสต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากในการฝึกคนธรรมดาแบบพวกเขาให้กลายเป็นนักสู้ดูยังไงก็ไม่คุ้มในสายตาของเธอฟอรอสเหมือนกับไก่ได้พลอยแต่อย่างไรก็ตามข้อเรียกร้องของฟอรอสมันไม่ได้มากมายอะไรเลยเธอสามารถทำตามที่เขาร้องขอได้แน่นอนอยู่แล้ว เพื่อเป็นการแสดงความจริงใจฉันจะเพิ่มผู้รอดชีวิตชายหนึ่งร้อยคนและหญิงหนึ่งร้อยคนให้กับคุณเพราะพวกเขาเป็นเพียงผู้รอดชีวิตธรรมดาไม่เหมือนกับคนที่มีทักษะที่คุณส่งคืนฉันกลับมาจิ๋วกล่าว ขอบคุณมากสำหรับความจริงใจของคุณฟอรอสกล่าวพร้อมกับยิ้มฟอรอสหันไปมองฟางแล้วกล่าวด้วยความเย็นชาไปบอกลูกน้องของเธอให้ออกมาจากฐานของฉันแล้วกลับไปหาหัวหน้าของพวกเธอซะฉันจะส่งคนไปบอกอีกทีว่าพวกเธอต้องไปอยู่ที่ไหน เมื่อฟางได้ยินคำพูดของฟอรอสเธอก็รู้สึกเจ็บปวดและดีใจพร้อมๆกันราวกับว่าเธอไม่แตกต่างอะไรจากฝุ่นละอองในสายตาของเขาเธอเห็นความเป็นอยู่ของคนในฐานมันทำให้รู้สึกดีอยู่ไม่น้อยอาหารกลางวันที่เธอได้รับจากฐานนี้ก็คือเนื้อตากแห้งทอดข้าวเหนียวและผักต้มเล็กน้อยมันเป็นอาหารที่ดีที่สุดที่เธอได้กินหลังจากที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ฟางพยักหน้าโดยไม่ได้กล่าวอะไรเธอเดินจากฟอรอสไปอย่างรวดเร็วฟอรอสพูดคุยกับจิ๋วเล็กน้อยเขาตัดสินใจเลี้ยงต้อนรับเธอและลูกน้องของเธอเพราะพวกเขาได้เป็นพันธมิตรกันแล้วเขาจำเป็นต้องแสดงความเป็นเจ้าบ้านที่ดี พวกจิ๋วมาในฐานแขกพวกเธอได้รับที่อยู่เป็นเครื่องบินเนื่องจากห้องพักเป็นของคนในฐานเขาไม่ต้องการให้คนเหล่านั้นมามั่วกับลูกน้องของเขางานเลี้ยงได้ถูกจัดในตอนค่ำพวกฟางเองก็ถูกนับรวมอยู่ในแขกเช่นเดียวกันฟอรอสได้เอาพวกเนื้อสดหมูสดผักสดและอื่นๆออกมาจำนวนมากแล้วให้แม่ครัวทำย่างเนื้อเตาถ่านเสือร้องไห้ผัดเนื้อหมูหันและอื่นๆแจกจ่ายทุกคนภายในฐานของที่เขาเอาออกมามันเป็นเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ส่วนเต็มสิบส่วนที่เขามีเท่านั้นเองพรุ่งนี้มันจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า จากของที่เขามีทั้งหมดเพราะมันจะถูกผลิตออกมาอีกสองเท่า เหล่าลูกน้องรู้ดีว่าของเหล่านี้เป็นสมบัติส่วนตัวของฟอรอสเพราะในห้องเก็บทรัพยากรของฐานมันไม่มีของที่ดีเหล่านี้อยู่เลยความสัมพันธ์ที่พวกเขาทุกคนกลายเป็นสีทองหมดทุกคนอย่างรวดเร็วมีเพียงเนียคนเดียวที่เป็นสีแดงอยู่คนเดียว พอพวกจิ๋วเห็นอาหารจำนวนมากวางเอาไว้อยู่ที่โต๊ะของพวกเธอน้ำลายก็ได้ไหลออกมาจากปากของพวกเธอโดยอัตโนมัติระดับหัวหน้าหน่วยของฟอรอสเองก็มาร่วมโต๊ะอาหารเช่นเดียวกันจิ๋วได้นั่งข้างฟอรอสเนื่องจากพวกเขาเป็นหัวหน้าของทั้งสองฝ่ายพวกเขาต้องพูดคุยเพื่อให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายดีขึ้น เฟรนและเจียวจินได้นั่งถัดจากฟอรอสไปเนื่องจากพวกเธอเป็นภรรยาของเขามีหมูหันจำนวนมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวถูกวางเอาไว้บนโต๊ะอาหารตรงกลางงานเลี้ยงพวกเขาสามารถไปหั่นเนื้อและตักอาหารกินเองได้เลย ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าคุณฟอรอสจะเลี้ยงต้อนรับพวกเราดีถึงขนาดนี้จิ๋วกล่าว เธอได้ปล่อยผมของตัวเองลงและใส่ชุดเสื้อยืนกางเกงยืนธรรมดาที่เธอพกมาด้วยฟอรอสถึงกับตะลึงเมื่อเห็นว่าเธอมีผมยาวมากแต่ในตอนแรกที่เขาพบเธอเธอมีผมสั้นไม่ใช่เหรอ จิ๋วในตอนนี้นั้นมีเสน่ห์มากโดยเฉพาะหน้าอกที่ใหญ่โตของเธอได้ดึงดูดสายตาของฟอรอสให้จับจ้องไปยังมันมีผู้ชายคนไหนบ้างที่ไม่ชอบผู้หญิงหน้าอกใหญ่ ก็นะครับกองกำลังของพวกคุณเป็นพันธมิตรแรกของผมผมก็ต้องทุ่มสุดตัวแน่นอนอยู่แล้วฟอรอสกล่าว ว่าแต่สาวสวยที่นั่งข้างคุณสองคนนั้นเป็นใครเหรอคะ จิ๋วถามฟอรอสมองไปยังพวกเธอทั้งสองคนเหมือนกับจะถามว่าให้ตอบยังไงเฟรนและเจียวจินก็กล่าวออกมาด้วยตัวเองเป็นเสียงเดียวกัน ภรรยาค่ะเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ตะลึงในที่สุดเรื่องที่ค้างคาใจของเหล่าลูกน้องของเขาก็ถูกคลี่คลายพวกเขารีบกล่าวแสดงความยินดีให้กับฟอรอสทันที ยินดีกับบอสด้วยนะครับที่มีภรรยาแล้วบอสจงเจริญบอสคือไอดอลของผมผมอิจฉาบอสจุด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 ฟอรอสก็ยิ้มแล้วโบกมือให้ลูกน้องของเขาใจเย็นๆแล้วนั่งกินกันดีๆแอนนานั้นไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรเพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าพวกเขาได้กันแล้วส่วนเบลหมอมิวและสาวที่หลงรักฟอรอสก็พากันคิ้วกระตุกแสงที่กระจายออกมาจากกร่างของพวกเธอเป็นสีแดงเลือดมันสว่างมากจนถึงขั้นทำให้แสบตาเลยทีเดียว